สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหุ้นรอบโลกนะครับ ของวันที่ ของวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ปล่อยต่องวดไปเลยครับผมของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ก่อนไปดูผลตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีรวยรวยรวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยครับ นิเช้านะครับผมผลนะครับผม นะครับ สองตัวบนออก สามตัวบนออกสี่ศูนย์หกนะครับเข้ารูดศูนย์นะครับผมเข้ารูดศูนย์บนนะครับผม สองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์เข้ารูด ศูนย์ล่างและเข้ารูดหนึ่งล่างนะครับผมเข้าตัวเจาะ ตัวกลับนะครับศูนย์หนึ่ง จีนเช้านะครับผม ผลออกสามตัวบนสี่สามสาม ล่างออกหกสองนะครับเข้ารูดหกล่างนะครับ ห้างเช้าครับห้างเช้าออกศูนย์แปดเก้า ล่างออกแปดแปดเข้าหลักร้อยนะครับ เข้าศูนย์ร้อยนะครับ นิบาย ผลออกสาออกศูนย์หกหก ล่างออกห้าศูนย์ครับ เข้าหกหกบนนะครับเข้ารูดหกหกบนครับ เข้ารูดล่างห้าศูนย์นะครับ จีนบ่ายผลออกศูนย์สามแปด ล่างออกหกเจ็ด ศูนย์เข้าหลักร้อย นะครับ หกกับเจ็ดเข้ารูดล่างนะครับหกกับเจ็ด เข้าตัวเจาะหกเจ็ดนะครับผมสำหรับจีนบ่าย ไต้หวัน หยุดทำการนะครับวันนี้ เกาหลี สามตัวบนออกศูนย์เจ็ดสอง ล่างออกห้าแปดนะครับผม ก็ เข้าศูนย์หลักร้อยเข้าแปด เข้าแปด รูดล่างนะครับ เข้าตัวเจาะแปดห้าตัวกลับนะครับผมเข้าตัวเจาะนะครับ ห้างบายห้างบายหลุดนะครับผมหลุดนะครับ ลาวสตาร์ผลออกศูนย์สี่หกหนึ่งสอง นะครับ เข้ารูดสี่ เข้ารูดหกบนนะครับผม สิงคโปร์ ผลออกห้าหกแปดหกหนึ่ง เข้ารูดแปดนะครับผมเข้ารูดแปด นะครับผมก็มาตามต่อนะครับ มาตามต่อของวัน วันที่เจ็ดนะครับผม วันที่เจ็ด แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม จะได้ เห็นไหมครับผมผมปรับให้มันตรงๆก่อนนะครับ เห็นชัดไหมครับ แถวหน้าทั้งหมดก็เช่นเคยนะครับผม วิ่งลูดนะครับ ก็วัน วันนี้นะครับสิบหน่อยพลาดไปหนึ่งอ่าสิบหุ้นนะครับพลาดไปหนึ่งหุ้นนะครับ เข้าเจาะไป เข้าเจาะไปสี่หุ้นนะครับผม พลาดไปหนึ่งหุ้นนะครับผม ก็สถิติยังดีอยู่นะครับผมสถิติถือว่ายังดีมาก นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางครับผมให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอจงโชคดีรวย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 ครับผมสวัสดีครับ